พิธีกรบอกผม หน่อย
We are ready.
เอาละครับ พร้อมนะครับ เพลงมา
Amazing Thailand พัทยามาราธอน twenty twenty-five presented by Mama. Are you ready?
เย้
Let's go!
เย้
Let's go, let's go!
Good luck Good luck and
forty-two K Amazing Thailand พัทยามาราธอน twenty twenty-five presented by Mama.
Let's go
Let's go, let's go!
Let's go Let's go ครับ
สามพันสามร้อยคน
Keep going, keep going!
เดี๋ยวเรียนทุกท่านนะท่านประธานด้วย เดี๋ยวตีห้าสิบนาทีเจ็ดพันห้าร้อยคน
ครับ โอ้
ยอดเยี่ยมเลยฮะ
เดี๋ยวตอนนี้ประมาณสามนาทีนะครับหมดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกเจ็ดพันห้าร้อยคนนะครับ
เอาละฮะเริ่มต้นแล้วนะครับ
Run that back, man.
กับ Amazing Thailand นะครับพัทยามาราธอน สองพันยี่สิบห้า Presented by Mama ครับ ในระยะ สี่สองจุดหนึ่งเก้าห้า หรือว่ามาราธอนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ฮะบรรยากาศครับแม่ทุกท่านฮะเริ่มต้นในช่วงเวลาตีสามครึ่งนะฮะทยอยกันออกไปแล้วตอนนี้ วางแผนกันให้ดีนะครับ วันนี้ลมกรรโชกแรงนิดหน่อยนะครับพี่ตั้มนะครับ race director เราได้บอกไว้นะครับ
เออ
ว่ากิโลไหนกิโลไหนจะต้องวางแผนยังไงนะฮะ
ครับผม
พี่นักวิ่งทุกท่านครับวางแผนกันให้ดีครับ ขอให้ทุกท่านฮะทำระยะที่ตัวเองอยากได้เวลาที่ตัวเองต้องการนะครับ ขอให้ได้ตามที่ซ้อมมาทุกคนครับ
Good luck to all of you! See you very soon, forty-two K! Amazing Thailand! พัทยามาราธอน twenty twenty-five presented by Mama!
พี่นักวิ่งทุกท่านครับ
เย้
สามารถหันซ้ายมาโบกมือทักทายนะผู้ใหญ่ของเราได้ครับให้กำลังใจอยู่ทางด้านซ้ายของทุกคนครับ
ลุยลุย ลุยลุย
โบกมือทักทายกันได้ฮะบนเวทีตรงนี้โบกมือทักทายกันได้
โชคดีครับเว้
ขอให้ทุกคนวิ่งกันอย่างมีความสุขฮะ
ย
หันซ้ายบอกมือให้ผู้ใหญ่ได้เลยเย้
โชคดี
ยอดเยี่ยมมากๆครับ
โอ้ยมันคึก
ผู้ใหญ่ของเราให้กำลังใจอยู่ทางด้านซ้ายนะโบกไม้โบกมือได้ฮะ
จริง Keep going!
อ้าวเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกในช่วงสุดท้ายแล้วพิธีกรขอเสียงหน่อย
ยอดเยี่ยมฮะโอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมากๆใครที่กำลังผ่าน
โชคดีครับ
เส้นสตาร์ทยกมือ
Keep going,
เย้เย้เย้
ได้
guys!
เย้
It's very
Let's
จอมยุนจอมยุน
good. Yeah.
ลุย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  ลุย
This is the most fantastic phenomenon of the Amazing Thailand พัทยามาราธอน twenty twenty-five presented by
โชคดีครับ
Mama.
เรียบร้อยครับกำลังจะหมดท้าย
โอ้โห Fancy
โชคดีครับ
แถวตอนนี้ครับ
Love that.
เย้
แม่ ฝากหัวใจคนใส่แฟนซีวิ่ง สี่สิบสอง กิโลจริงๆนะวันนี้ ทั้งหมดนะครับในระยะมาราธอนครับสามพันสามร้อยคน
สวยมากสวยมาก
Good luck, Johnny!
สวยมากแม่ เออ
ขอรบกวนผู้ใหญ่ทุกท่าน Thank you to all the V I P หมดแล้ว
เยี่ยม
ยอดเยี่ยมมากๆฮะ
โชคดีครับ
สามพันสามร้อย คนนะหมดไปอย่างรวดเร็วครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีในระยะ
รอก่อนรอก่อน gripper รอก่อน gripper รอก่อน
สุดยอดมากๆนะคะ
ฮาล์ฟมาราธอนนะครับ